ล่าสุดแล้วกันค่ะไปเที่ยวกับเอสเธอร์มาไงบ้าง
ครับ ก็ดีครับ happy ดีครับ
อืมมีคุณแม่ไปด้วย
ครับ ใช่ ๆ ก็ไปกันแบบนี้ตลอด ๆ ครับ ไปเที่ยวกินข้าว
ค่ะ
อะไรเงี้ย
อืม
ไปกับคุณแม่เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีครับ สบาย ๆ ก็ happy ดีครับ ปกติเลยครับ
ทริปนี้ moment น่ารักเยอะ
ดูภาพแบบว่า
มีภาพแบบ
ครับ
ภาพแบบเป็น
ภาพคู่ภาพคู่กันหอมแก้มกันอะไรอย่างงี้ด้วย
อ๋อ ก็ จริง ๆ ก็ เอ่อ อืม บรรยากาศดีครับ ก็ถ่ายรูปสวย ๆ อะไรเงี้ย
เออ
พอพอเห็นภาพนั้นก็จะบอกว่าคือคุณแม่ไฟเขียวแบบเต็มที่เลย
อืม จริง ๆ มันก็ มันก็ปกตินะครับ สบาย ๆ ก็ happy ดี
คุณแม่ว่าไงบ้างคะเวลาแบบอยู่กันสองคนอะไรอย่างงี้มีแบบมีแบบอยู่ด้วยกันสองคนอะไรอย่างงี้ไหม
อยู่กับใครครับ กับแม่เหรอ?
กับแม่คุยกับแม่
กับแม่
อ๋อ บ่อยครับ
เออเป็นไงบ้างแม่มีฝากฝังอะไรให้ดูแลน้องอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ครับ ไม่ฝากครับ ก็คุยกันเรื่องปกติครับผม ครับ
คุณแม่การทำเพลงอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เรื่อย ๆ ครับ ไม่ครับ ก็เรื่อย ๆ ครับ เรื่อย ๆ สบาย ๆ ครับ
คุณแม่เรียกเราว่าอะไรคะ
เรียกว่าเคนครับ
อ่าไม่ได้เรียกแบบลูกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่มีแบบเออแบบลูกอะไรอย่างงี้
อ๋อ ก็ไม่ค่อยครับ ก็เรียกพี่บ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ
จะแซวว่าแบบเป็นลูกชายคนโปรดของคุณแม่ไปแล้ว
โอ้ ก็ ก็ดีครับ ก็ดีครับ ก็โชคดีครับมีแม่เพิ่ม
จริงๆแล้วปกติเจอคุณแม่บ่อยไหม
<chuckles> บ่อยครับ
จะบ่อยอยู่แล้ว
ทุกครั้งที่เจอกันก็เจอคุณแม่ด้วย
เหมือนเราแบบจะสนิทมากขึ้นไหมคะแบบว่าความสัมพันธ์ในทางที่ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีครับ ก็ดีครับ ก็ ก็เรื่อย ๆ แล้วกันครับ ก็ราบรื่น ก็ดีอะ เรื่อย ๆ สบาย
เหมือนทำอะไร
ทริปนี้มีอะไรพิเศษไหมคะ
ๆ ไม่มีเลยครับ เป็นทริปแบบพักผ่อนครับ ไปเดิน ๆ เล่น อะไรเงี้ยครับ พักผ่อนบ้างครับ
เหมือนทำอะไรอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ตลอด
บรรยากาศดีๆแบบนี้ moment พูดคุยหวานๆกันสองคนบ้างไหมฮะ
ไม่ค่อยมีเลยครับ ก็อยู่ด้วยกัน สาม คนเนี่ยแหละครับ
จริงๆแล้วอยากจะมีทริปที่แบบไปกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
ไม่อยากครับอยากไป
อ่าต้องมีแม่ไปด้วย
สาม คน อา ไป สามสี่ คน อะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค
พูดเอาใจคุณแม่หรือเปล่าพี่เคน
นี่แอบซื้ออะไร
ไม่ครับ ผมว่าอยู่ด้วยกันก็ดีครับ happy ดีครับ ไม่ได้อึดอัดอะไร
ทริปนี้แอบซื้ออะไรให้น้องบ้างไหมฮะ
ไม่ได้ซื้อเลยครับ <chuckles>
แล้วเขามีคืนซื้ออะไรให้เราบ้างไหม
คือทริปนี้
ไม่มีครับผม ก็ ก็ต่างคนก็ต่างแยกกัน ก็ช็อปปิงของใครของมัน อะไรเงี้ย
ก็คือทริปนี้เที่ยวเน้นเที่ยวแบบอย่างเดียวเลย
ใช่ ก็เน้นไปพักผ่อนมากกว่าครับ เพราะว่าพวกเราก็ทำงานกันมาเยอะแล้วครับ ก็ไปพักผ่อน ไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ไปสัมผัสอากาศหนาว ๆ บ้างครับ
เอาวาเลนไทน์นี้ค่ะ
ครับ
วาเลนไทน์นี้
วาเลนไทน์นี้ อืม ยังไม่รู้เลยครับว่ามีงานหรือเปล่าครับ เออ
มีงานคู่จะรับกันไหมฮะ
เอ่อ คงยังไม่รับอะครับ <chuckles>
อ่ะ คือเรายังไม่สะดวกแบบรับงานคู่
เอ่อ ครับ รอให้มี ถ้ามีโอกาสที่มีผลงานด้วยกัน หรือว่ามีอะไรค่อยรับครับ
อืมทำไมทำไมถึงไม่รับอะคะ
เออทำไมถึงไม่อยาก
ก็ ไม่รู้สิครับ
เกี่ยวกับเกี่ยวกับผู้ใหญ่สั่งห้ามให้เรา
อืม ไม่เกี่ยวครับ ก็รับแล้วเกร็ง ๆ ครับ เขินครับ เออ เขินครับ
ทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วมีติดต่อให้ออกอีเวนต์คู่กันบ้างไห
<chuckles> อืมก็ก็ก็มีบ้างครับอืมอืม
เสียดายไหมคะที่ต้องแบบปฏิเสธไป
อ๋อไม่เสียดายครับเพราะว่าเขินครับรู้สึกเกร็งๆครับ
อันนี้ ทางเราไม่โอเคหรือว่าทางน้องเขาแบบยังไม่พร้อมหรือ
เรา ก็คือเราก็ไม่โอเคครับเพราะว่าทั้งทั้งคู่แหละมันก็คงเขินอะก็แยกกันทำงานดีกว่าจะได้ทำงานของตัวเองอย่างเต็มที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะล่าสุดก็เหมือนไปตามเฝ้าน้องที่กอง
อ่า
อ๋อก็ถ้ามีเวลาก็ไปหาบ้างครับ
เออไม่ไม่ได้เฝ้าเราไปหา
ไม่ได้เฝ้าก็ไปให้กำลังใจ
อ่
เออไปหา
มีเวลา
า
ทุกวันไหม
ว่างบ่อยไหมคะที่ไปหา
เราไปบ่อย
ก็ว่างก็ไปครับถ้าใกล้ๆก็ไปครับ
ว่างทุกวันไหมจ๊ะ
เออ
ไม่ว่างทุกวันครับทำงานครับ
ไปบ่อยไหมคะปกติเราไป
ก็ไม่บ่อยมากครับก็ถ้าวันไหนว่างก็ไปไปบ้างแวะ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 ไปอะไร
เหมือนแบบว่าคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่าแบบหึงน้องก็เลยต้องตามไปเฝ้าหรือแบบอะไร
อ๋อไม่หรอกครับบางทีเราเวลาน้อยครับเราก็ต้อง มีเวลาให้กันบ้าง อืม
น้องมีโอกาสมาเฝ้าเราบ้างไหมคะเอ้ยมาหาเราบ้างไหม
อ๋อ ไม่ค่อยครับไม่ค่อยครับทำงานหนักครับ
เออ
ไม่ค่อยแสดงว่ามีบ้าง
ก็มีบ้างมีบ้าง
เออ
ก็ธรรมดาครับ
อย่างเวลาเคนไปหาน้องแบบที่กองเขามีแซวอะไรอย่างงี้
ไม่มีครับผมว่าทุกคนก็ก็คงเข้าใจอะมันก็คงไม่ใช่ คงเป็นเรื่องปกติอะครับเป็นเรื่องธรรมดาสบายๆไป
ไม่ได้แต่ไม่ได้แบบว่าหึงหวงอะไรขนาดนั้น
ไม่ครับเราทำงานตรงนี้เราต้องเข้าใจครับแต่แค่บางทีเวลาพวกเราน้อยอะไรเงี้ยก็ต้อง มีทำแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยอืม
ถามงานละครปีนี้บ้างเป็นไงบ้างฮะมีเรื่องอะไรถ่ายทำอยู่
ครับผม ปีนี้กำลังจะเริ่มเปิดกล้องแรงเงาครับแรงเงาภาคสองครับ
เออ
ครับผมก็เดี๋ยวฝากติดตามแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไง อะไรนะครับ
เดือนหน้าเหรอคะหรือว่า
น่าจะเดือนหน้าครับก็เดี๋ยวฝากติดตามแล้วกันว่าภาคสองจะเป็นยังไงอยากรู้เหมือนกัน ครับ
ขอบคุณค่ะ
insert ภาพก่อน insert ภาพก่อน
ใช่ค่ะ อะไรกันหน่อย ดีเลยนะเราเราเลยนะ
เคนขวามือหน่อยเคนเคนขวามือหน่อย เคนขอบคุณจ้า